เธอกำลังทำอะไรนะเอาของเล่นไปจากฉันนะ เจนบอกว่ามันตลกดีอะ ไม่ตลกสักนิดเธอกำลังทำให้ฉันอึดอัดแล้วยังกับฉันสักทีเอาเฮลิคอปเตอร์ไปบินที่อื่นสิ หลบแล้ว หลบ ดูสิฉันรับมันได้แบบเท่ๆเลย ใช่เท่มากเลย
Oh.
รู้ไหมฉันมีไอเดียดีๆในการแกล้งครั้งต่อไปแล้วฉันก็แค่ต้องการใช้ลูกโป่งใส่น้ำแล้วก็ผูกไว้กับเฮลิคอปเตอร์ มันต้องตลกสุดๆเลย เจนเธอนี่ฉลาดมากปฏิบัติการ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันสาบานเลยว่าเธอจะไม่ได้เห็นของเล่นนี้อีก
Oh my.
เจนเธอคิดเหมือนฉันใช่ไหม
Hmm.
ไปเอาเฮลิคอปเตอร์กันเถอะ โอ้ แล้วทุกคนไปไหนกันแล้ว ว้าวในนี้มีแต่ของน่าสนใจทั้งนั้นเลย แล้วก็มีตู้เซฟอะไรกันเนี่ย มันต้องมีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างในแน่นอนมันดูกันเถอะ โอ้ฉันไม่น่าเปิดมันเลยอะเกิดอะไรขึ้นอ้า ดูเหมือนว่าเรากำลังอยู่ใน challenge ตู้เซฟอะ เจ๋ง งั้นฉันขอเปิดเป็นคนแรกนะ โอ้เย่ฉันนี่โชคดีจริงๆฉันชอบช็อกโกแลตทวิกส์ นี่มันดีที่สุดเลย
What?
แบ่งให้เพื่อนของเธอบ้างสิขอฉันกับสักคำก็ยังดี ไม่มีทาง ฉันอยากกินทวิกส์ทั้งสองอันด้วยตัวเองมันดูอร่อยขนาดไหนเนี่ย ดูนะ มันทั้งกรอบทั้งหวาน ทั้งอร่อย
What?
กินช็อกโกแลตของเธอเร็วๆสิฉันเหนื่อยจะรอแล้ว งั้นตอนนี้ฉันจะเปิดตู้เซฟของฉันเหมือนกัน แต่ทำไมถึงมีลูกเบิกข้างหน้า
Oh.
โอ้ไม่นะ ไม่จริงกระเทียมวันนั้นไม่ฉันรู้สึกจะป่วยอ่ะฉันไม่กินมันแน่นอน ใช่เธอต้องกินนี่เป็นกฎนะ แล้วทำไมต้องมีกฎโง่ๆแบบนี้ด้วย ก็ได้ถ้าฉันอ้วนเป็นความผิดของเธอนะ บางทีเธออาจจะอยากกินกระเทียมบ้างไหม ไม่ล่ะขอบคุณเราไม่กินเหม็นมากพอแล้ว ฉันนึกว่ามันจะแย่ได้กว่านี้ โอ้มันแย่ได้กว่านี้อีก ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะคำรามออกมาก่อนที่มันจะสายเกินไปเราต้องปิดจมูกให้เร็ว โอ้ให้ตายเหม็นสุดๆโอ้ยฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่ากลิ่นกระเทียมมันจะทำให้เธอน็อกได้ ดูเหมือนว่าฉันจะไม่แตะกระเทียมอีกแล้วแน่นอน เอมม่าหยุดขำได้แล้วมาดูกันดีกว่าว่าอะไรอยู่ในตู้ของเธอ น่าสนใจจังดูเหมือนว่าจะเป็นแหวนอะ ว้าวไซส์ของฉันเป๊ะเลย โอ้ แล้วเอมม่าไปไหนแล้ว เป็นแหวนที่ประหลาดมาก
Oh my.
ว้าวแหวนทำให้ฉันล่องหนน่ะ งั้นตอนนี้ฉันจะแก้คนนั้นได้แล้วสินะ เกิดอะไรขึ้น ช็อกโกแลตของฉันหายไปไหน
What?
เจนดูนั่นสิกระเทียมของเธอกำลังลอยอยู่ในอากาศอะ เธอบอกว่าเธอจะไม่กินกระเทียมแล้วนี่ น่าจะไม่ใช่มั้ง
Oh.
โอ้ไม่นะ ครั้งนี้ฉันต้องปกป้องตัวเองก่อน เหมือนมีอะไรหล่นเลย แล้วเอมม่าไปไหนแล้ว
Hey!
งั้นครั้งนี้ฉันเป็นคนเปิดก่อนนะ ดูเหมือนว่าจะมีของอะไรอยู่ในตู้ของฉันด้วยล่ะ ฉันคิดถูก ดูเยลลี่หมีพวกนี้ก่อนสิ มันมีเป็นล้านๆวิธีที่จะกินมันเลย ฉันจะกินแบบนี้แล้วก็โยนโยนโยนด้วย ฉันว่าเอมม่าคงไม่ว่าถ้าฉันขอสักอัน เอามือออกไปนะ นี่มันหมีของฉัน ฉันจัดการได้ไม่ต้องมีเธอ อย่าจับ
Okay.
งั้นตอนนี้ถึงตาฉันเปิดเซฟแล้วสินะ ให้ตาย มันเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงอีกแล้วอ่ะ ครั้งนี้มันแย่ขึ้นไปอีก ปลาหมึกพวกนี้มันดูน่าขยะแขยงมาก แต่เธอก็ต้องกินมันอยู่ดี ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้อ่ะ ฉันหวังว่าอย่างน้อยมันไม่ทำให้ฉันเริ่มมันเหม็นอีกนะ แย่ แย่ที่สุดเลย แล้วเธอหัวเราะอะไรอยู่ล่ะ เปิดตู้เซฟได้แล้ว ก็จริงนะ โอ้ยฉันสงสัยจังว่าปืนนี้ใช้ทำอะไร มันต้องใช้งานยังไงนะ แต่แน่นอนดูเจ๋งสุดๆ แต่ฉันต้องรู้ก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง นี่เธอทำอะไรลงไปหมี่ของฉันหายไปไหนแล้ว แล้วตอนนี้ฉันจะกินอะไรดีอะรู้งี้น่าจะกินให้หมดตั้งนานแล้ว บางทีมันอาจจะถูกยอกกันได้ ไหนลองใช้แว่นขยายสิ มองไม่เห็นเลย เอาหมี่ฉันคืนมันนะ โอ้ฉันว่าฉันเจอปุ่มที่ถูกแล้ว กดแล้วนะ ว้าว นี่มันดีกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ตอนนี้หมี่ของฉันไม่ใช่แค่อร่อย แต่ยังใหญ่อีกด้วย
Oh.
ก็แต่ฉันจะกระเดือกปลาหมึกพวกนี้ลงไปในท้องได้ยังไง โอ้ฉันรู้วิธีแล้วทำให้มันใหญ่ขึ้นสิ เธอทำไมลงไป ทำไมฉันอยากได้ปลาหมึกตัวใหญ่ๆด้วยล่ะ นี่มันยิ่งน่าขยะแขยงขึ้นไปอีก แต่ตอนนี้เธอต้องกินมันแล้ว ใช่ มันน่าขยะแขยงขึ้นเป็นสิบเท่าเลย เธอพูดถูก รู้อะไรไหมมันไม่ตลกเลยนะ เอาปืนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวฉันจะทำให้รู้ว่าหัวเราะที่หลังดังกว่า ฮ่าฮ่าตอนนี้เธอก็ตัวเล็กเท่าหมีของฉันแล้ว ยังไม่หมดนะ เธอก็หัวเราะฉันเหมือนกัน ทีนี้พวกเธอก็ตัวเล็กตัวจิ๋วนะมูตะมิน่ารักไปแล้ว งั้นตอนนี้ฉันขอเป็นคนเริ่มก่อน มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้เย่ในที่สุดฉันก็ได้กินขนมบ้าง โดยเฉพาะมันคือขนมโปรดของฉันเลย โดริโต้ ฉันว่าเขาไม่น่าต้านทานความสวยของฉันได้ และเขาต้องแบ่งขนมให้ฉันแน่นอน สุดหล่อเธออยากแบ่งขนมให้สาวน้อยคนนี้บ้างไหม
Could you please?
โอ้ว้าวแน่นอนเอาไปสิเอาไปเลยคนสวย
What's the matter with you?
แปลกจัง บางทีฉันอาจจะทำให้เขาประทับใจในความสวยได้เหมือนกัน ไงสุดหล่อแบ่งขนมให้ฉันบ้างสิ ฮ่าเธอนี่ตลกจัง มันไม่ได้ผลอ่ะ
Oh.
งั้นฉันต้องเปิดตู้เซฟของฉันบ้าง
What?
ว้าวนี่มันขวดน้ำยาวิเศษนี่ ฉันหวังมันจะทำให้ฉันงามเลิศที่สุดในปฐพีนะ งั้นก็ลองกัน อ๋อยังไงนะเหมือนมันจะไม่ได้ผล อ๋อไม่รู้สึกอะไรเลย
What?
โอ้ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วล่ะ ว้าวตอนนี้ฉันสวยมากเลยอะ
Awesome!
เอมม่าฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสวยขนาดนี้ เจนเอาขนมของฉันคืนมา ตอนนี้ฉันจะแบ่งมันกับเอมม่า อะไรกันนี่มันไม่ยุติธรรมเลยดูเหมือนว่าฉันต้องเปิดตู้เซฟแล้ว นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยมันแย่ขึ้นทุกครั้งเลย ครั้งนี้พวกเขาเอาหนูใส่ตู้ของฉันน่ารังเกียจสุดๆออกไป เอ้ย เอ้ยออกไปจากหัวของฉันนะ เจนนี่มันไม่ตลกเลยนะเธอนี่แค่อิจฉาใช่ไหมเพราะฉันได้กินขนมน่ะ อ๋ออะไรนะเจ้าหน้าขนนี้มาจากไหนกันเอามันออกไปจากฉันนะ เธอกรี๊ดขนาดนั้นเลยคงเพราะว่าจะกลัวมากสินะ
Oh, no!
โอ้อะไรกันทำไมฉันต้องเอาขนมให้เธอไปนะ เธอลืมฉันแล้วเหรอคนสวยของเธอไงล่ะ ทำไมเธอถึงตะโกนขนาดนั้นด้วยฉันน่ากลัวเหมือนหนูตัวนั้นเลยเหรอ แย่ที่สุดเลย
Oh,
ในความคิดฉันฉันดูดีมากเลยนะไม่เคยมีใครว่าฉันแบบนี้เลยนะ
Hey!
ครั้งนี้ฉันขอเป็นคนเปิดตู้ก่อนนะ น่าสนใจจัง ว้าวดูเหมือนเป็นแว่นตา วี อาร์ น่ะแต่ฉันไม่เคยใส่มันมาก่อนเลย
All right, all right, all
โอ้ก็ไม่แย่นะ ว้าวพวกเธอเห็นนี่ไหมมันมีของอร่อยเต็มไปหมดเลยหยิบพวกมันนี่สนุกจัง เจ๋ง
Yes!
ดูเหมือนว่าต้องใช้เวลาสักพักฉันว่าฉันเปิดของฉันดีกว่า โอ้ไม่นะครั้งนี้ฉันต้องกินของน่าขยะแขยงอ่ะ หรืออาจจะไม่นะ
No.
เธอเคยพูดว่ากฎก็คือกฎงั้นก็กินสิ ฉันจินตนาการเลยว่าฉันกำลังกินลูกกวาดอะ
No!
ไม่ไม่ไหวลูกกวาดไม่ขยับแบบนี้มันเกินกว่ากำลังของฉันถ้าเอามันเข้าปากไม่ได้แน่นอน แต่เธอต้องกินมันให้หมดอยู่ดี โอ้ฉันมีทางอื่นแล้วล่ะฉันว่าเอมม่าน่าจะดีใจที่เจอเพื่อนใหม่ ว้าวเธอกำลังกินหนอน อะไรกัน แย่เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมันไม่ตลกเลยนะ เออเอามันออกไปจากฉันนะนี่มันน่าสยองมากเลยอะ เจนหยุดหัวเราะได้แล้วเปิดตู้เซฟเลย ฉันสงสัยจะว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้ เรากำลังจะไปไหนกัน ดูเหมือนว่าถึงเวลากลับบ้านแล้ว เรากลับมาที่โรงเรียน และนี่ก็เฮลิคอปเตอร์ของฉันเจ๋งเลย พวกเธอเข้ามาทำอะไรที่นี่ออกจากออฟฟิศของฉันไปเดี๋ยวนี้ งั้นก็ ถึงเวลาพักของฉันสักหน่อย เจนดูสิ ฉันเคยเห็นการทดลองไข่เมื่อนานมาแล้วเขาบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนไข่ให้เป็นลูกบอลยางได้ด้วยนะ แล้วเรารออะไรอยู่ล่ะมันลองดูกันเถอะ เราต้องเอาไข่ไปแช่ในน้ำส้มสายชูเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช่มันเป็นทริคที่ง่ายมากเลยแหละ ที่เหลือก็แค่หาอะไรทำมาฆ่าเวลาไประหว่างรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาล่ะมันรู้กัน
Hmm. What?
ใช่แล้วถึงเวลาที่เอาไข่ออกมาได้แล้ว มันดูไม่เหมือนเดิมเลยฉันหวังว่ามันจะไม่เหมือนเดิมเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ใช่ นี่มันไม่ใช่ไข่แล้วแต่เป็นลูกบอลเด้งดึง ดูสิว่ามันเจ๋งขนาดไหนเธอสามารถเล่นเทนนิสกับมันด้วยนะ เยี่ยมเลย อ้าว ทำไมเป็นฉันล่ะ ตอนนี้โต๊ะฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบเลย น่าขยะแขยงสุดๆอ๋อโทษทีนะมันเป็นอุบัติเหตุนะ ในรอบนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่จะเป่าลูกโป่งออกมาจากอมยิ้มที่ละลายแล้ว
Yes.
ฉันมีอมยิ้มอยู่นะ มันเป็นของฉันและก็รสโปรดของเธอด้วย แต่ยังไม่หมดนะ ในระหว่างที่เรารอเธอไป ทำไมเราไม่ลองมากินอมยิ้มสักอันล่ะเธอไม่สังเกตเห็นหรอก
What?
อ๋อ เอ้ยเปรี้ยวจังเลย เธอลองกินลูกอมไปเหรอ ฉันรู้แล้วว่ามีรสชาติที่ไม่ธรรมดา อ๋อฉันเอาจานมาแล้วล่ะแล้วเราต้องใส่แว่นตาด้วยนะจะได้ไม่มีอะไรกระเด็นเข้าตาได้ เอาอมยิ้มใส่จาน จากนั้นก็ละลายพวกมันด้วยไฟ จำเลยที่เผาทำงานได้ยอดเยี่ยม ถึงเวลาของหลอดแล้ว life hack ได้ผล แล้วมันก็กลายเป็นลูกโป่งแสนอร่อยด้วย ว้าว ครั้งนี้เรามาดูกันว่าที่หนีบผมสามารถทำให้กระดาษที่ถูกเขียนแล้วสะอาดได้ไหม
Yes!
คลิปนี้มาได้จังหวะเหมาะพอดีฉันกำลังอยากแก้เกรดแย่ๆของฉันอยู่เลยอะ แล้วเรารออะไรอยู่ล่ะ ที่หนีบผมพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่มาทดลองกัน
Okay.
อืมแปลกจังมันไม่ได้ผลสินะ เราโดนหลอกเหรอเนี่ย นี่ไงล่ะเราลืมเปิดเครื่องหนีบผมต่างหากล่ะ การที่จะทำมันได้ผลเครื่องหนีบผมก็ต้องร้อนด้วยนะ เธอต้องรอจนกว่ามันจะร้อน
Okay.
นั่นไงล่ะมาลองกันเถอะมาดูกันว่าทำตามคลิปได้ไหม มันได้ผล เจ๋งจังเลย ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่หนีบผมมีประโยชน์ขนาดนี้ ฟังนะเธอคิดว่าเราเอามันมารีดแบงค์ได้ไหม มันยับยุยี่ในกระเป๋าของฉันเลยอ่ะ อืมง่ายมาก เจ๋งจังเลย
Oh, thank you.
ถึงเวลามาสร้างน้ำพุที่ทำจากโค้กด้วยตัวช่วยอย่างลูกอมเมนทอส ตอนนี้เรามีทุกอย่างที่เราต้องการแล้ว งั้นก็ถึงเวลามาเทโค้กใส่ตู้ปลาใหญ่ๆ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นเมนทอส อ่ามันไม่ได้ผลน่ะ คงเพราะว่าโค้กมันน้อยเกินไป แล้วก็เมนทอสด้วยใส่ลงไปเต็มเหนียวเลย งั้นก็ ตอนนี้ทุกอย่างมันต้องได้ผลแน่นอน ถ้าเธอเทโค้กมากกว่าหนึ่งลิตรลงไปในอ่าง แล้วก็ใส่เมนทอสลงไปมากกว่าหนึ่งแพ็ค แต่เท่านั้นยังไม่พอนะ ฉันจะใส่น้ำยาล้างจานลงไปในโคลาด้วย และฉันจะใส่โซดาลงไปในเมนทอสด้วยมันต้องระเบิดออกมาเป็นยิ่งใหญ่แน่นอน ที่เหลือก็แค่เอาที่คั่นออก ว้าวเป็นการทดลองที่เจ๋งมากเลย ว้าว ในคลิปนี้เขาบอกว่าถ้าเธอใส่เหรียญลงไปในน้ำมัน แล้วก็จุดเทียนทิ้งไว้แล้วก็ครอบด้วยแก้ว จากนั้นน้ำมันจะเข้าไปในแก้วหมดเลยอะ
Yes.
ไม่อยากจะเชื่อเลยมาลองกันเถอะ ฉันมีเหรียญแล้วก็หลายเหรียญเลย ถึงเวลาเทน้ำมันลงไปแล้ว ออม จากนั้นก็มาจุดเทียนแล้วก็ครอบมันด้วยแก้วกันเลย ว้าว มันได้ผลนะ ใช่นี่ยังไงล่ะมนต์วิเศษของวิทยาศาสตร์และก็เหรียญลงไปได้แล้ว
Uh-huh.
ครั้งนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะชาร์จโทรศัพท์ด้วยมะนาวสองลูก เขาบอกว่าได้อะ งั้นก็ถึงเวลามาทดลองกันแล้ว ฉันมีมะนาว เอมม่าเธอมีที่ชาร์จ ถ้ามันได้ผลนะ ทำไมเราต้องการ power bank ด้วยล่ะ อ๋อมันไม่ได้ผลน่ะ สงสัยจังทำไม จริงสิ บางทีเราอาจจะใช้มะนาวมากกว่านี้ก็ได้มั้ง แล้วก็ต้องเชื่อมต่อมันด้วยเหรียญด้วย แต่ว่าฉันน่าจะมีเหรียญไม่พอ ไม่เป็นไร
Oh no!
ฉันมีกระปุกหมูออมสินด้วย และมันอยู่แถวนี้แหละ มาทุบกันเลย แต่จะทุบก็เสียดายจัง
Okay.
เพื่อวิทยาศาสตร์
What's the matter with you?
อ๋อโอ้โหเอานี่ไป พอแล้ว ทำไมถึงโหดจัง ตอนนี้เราน่าจะมีเหรียญเหลือเฟือแล้วล่ะ
Okay.
มาเช็คกันเถอะว่าไอเดียนี้จะได้ผลไหม เราเอาเลมอนมาต่อกันหลายๆลูก แล้วก็มาดูกันว่า life hack นี่มันจะได้ผลไหม แล้วก็ ชาร์จเลย
Okay.
เย้ มันได้ผลจริงๆด้วย เราคือคู่หูนักวิทยาศาสตร์ตัวจริง Subscribe ช่อง RaPaPa เพื่อจะได้ไม่พลาด challenge สุดตลกและสนุกๆแบบนี้ และชาวแก๊งของเราจะมีแต่ความสนุก